นางจำเพนไปที่บ้านข้าบอกว่าตะคงตายหัวใจวายตาย
ใครบอกว่าตะคงหัวใจวาย
ก็แกเป็นโรคหัวใจก็ต้องหัวใจวายตายสิ
เป็นความผิดของพวกเองทั้งสองที่ไม่ยอมให้ตะคงอ่ะกินยาของข้า
เป็นความผิดของนางแสงล่าต่างหากแกเอายารักษาโรคหัวใจของตะคงทิ้งทำให้ไม่ได้กินต่อเนื่องอาการก็เลยกำเริบ
ยาโรงพยาบาลมันจะรักษาพ่อฉันได้ยังไง ต้องยาหมอผ่าสิมันจะรักษาพ่อฉันหาย พ่อฉันนอนตายอยู่ระหว่างทางบ้านไปบ้านหมอผ่าพ่อต้องไปเอายาหมอผ่าแน่ๆเป็นเพราะแกนะนาหวันทำให้พ่อฉันตายเป็นเพราะแก
นางเด็กกาลกินีกับตัวเสนียดกลับมาอยู่ด้วยกันพลังแห่งความชั่วร้ายของพวกมันทำลายพลังชีวิตของตะคง นางดาวหวัน นางดาวเหนือ พวกเองทั้งสองอ่ะเป็นต้นเหตุให้ตะคงตาย
พ่อจ๋า ตอนพ่อยังอยู่ ฉันไม่ค่อยได้กลับมาหาพ่อ เพราะฉันรำคาญ ที่พ่อดุฉัน ด่าฉัน ตอนนี้พ่อไม่อยู่แล้ว ฉันเพิ่งรู้ว่าพ่อ สำคัญกับฉันขนาดไหน ฉันขอโทษนะจ๊ะพ่อ ที่ฉันไม่เคยเห็นความหวังดีของพ่อเลย ชาติหน้า ฉันขอเกิดเป็น ลูกพ่ออีกนะจ๊ะ
ตาคงไปสบายแล้วนะ แสงล่า
BUGABOO INTER